อ๋อสวัสดีค่ะ มากันแล้วนะคะ กับพลังจิตปัจจุบัน โอ้นะคะ ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวนี้ไปเลยนะคะ ไม่ได้แชร์นะคะ เราจะไปต่อกันที่นะคะ การใช้และจำกำจัดพลังลบๆอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าทุกแรงต้านภายในถูกมองว่าเป็นพลังลบในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ทุกพลังลบเป็นการต่อต้าน เนื้อหาในเล่มนี้ทั้งสองคำนี้แทบมีความหมายเดียวกัน พลังลบไล่ได้ตั้งแต่อาการหงุดหงิด ทนไม่ได้ไปจนถึงขั้นโมโหเกรี้ยวกราด หรือหดหู่ ขุ่นเคือง บูดบึ้ง ไปจนถึงขั้นท้อแท้สิ้นหวังและอยากฆ่าตัวตาย บางครั้งแรงต้านยังสะกิดตัวทุกข์ทางอารมณ์เช่น โกรธ หดหู่และโศกเศร้า ที่ ที่เรื่องเล็กๆน้อยๆอาจปะทุจนเกิดพลังลบรุนแรงได้ อัตตาเชื่อว่ามันสามารถใช้พลังลบเปลี่ยนความเป็นจริง และคว้าสิ่งที่มันต้องการมาได้ มันเชื่อว่ามันสามารถใช้พลังลบดึงดูดเงื่อนไขที่มันพอใจหรือสลายสิ่งที่มันไม่ปลื้มได้ ในหนังสือ A Course in Miracles ชี้ให้เห็นได้อย่างถูกต้องว่า เวลาที่คุณทุกข์มักเกิดความเชื่อโดยไม่รู้เท่าทันว่าสิ่งที่ทำให้คน สิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ นำพาสิ่งที่คุณต้องการมาให้ สวัสดีค่ะ คุณมน สวัสดีค่ะ คุณสุดใจนะคะ สิ่งที่คุณต้องการมาให้ วงเล็บทำให้คุณหายทุกข์ ถ้าคุณ วงเล็บนะคะ มีความคิดของคุณ ไม่เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้น แล้วคุณจะสร้างทุกข์ทำไม แน่นอนว่าพลังลบก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ แทนที่จะดึงดูดเงื่อนไขน่าพอใจเข้ามา มันกลับยุติไม่ให้เกิดขึ้น แทนที่จะสลายเงื่อนไขที่ไม่ปลื้ม มันกลับเก็บมันเอาไว้ หน้าที่เดียวที่มันมีประโยชน์ก็คือทำให้อัตตากล้าแกร่ง อัตตาถึงรักมันนักโอ้เมื่อคุณยึดกับพลังลบบางรูปแบบ คุณไม่อยากปล่อยมันไป ลึกๆในระดับที่คุณไม่รู้ตัว คุณไม่อยากได้พลังลบ ไม่ใช่ไม่ใช่ ลึกๆคุณไม่รู้ตัวว่าคุณน่ะไม่ได้อยากได้พลังบวก มันคุกคามตัวคุณ มันคุกคามตัวตนของคุณที่หดหู่ โกรธหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม คุณจึงไม่สนใจ ปฏิเสธและทำลายพลังบวกในชีวิต นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติ และเป็นเรื่องที่บ้ามาก พลังลบไม่ใช่พลังธรรมชาติ มันเป็นมลพิษทางจิต มีความเชื่อมโยงกันระหว่างการสร้างมลพิษและทำลายธรรมชาติ กับพลังลบมหาศาลที่สะสมอยู่ในจิตร่วมของมนุษย์ ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดบนโลกรู้จักพลังลบ มีแต่มนุษย์เท่านั้น เช่นเดียวกันไม่มีสิ่งมีชีวิตใดบนโลกยกเว้นมนุษย์จะทำลายและสร้างมลพิษให้กับโลกที่ค้ำจุนพวกมันอยู่ คุณเคยเห็นดอกไม้เศร้า ต้นโอ๊กเครียดไหม หรือเคยเจอปลาโลมาหงอย กบหลงตัวเอง แมวไม่หลับไม่นอน หรือนกที่มีแต่ความชิงชังและขุ่นเคืองใจหรือเปล่า สัตว์ที่อาจพบเจอสิ่งที่พอจะใกล้เคียงกับพลังลบอยู่บ้าง หรือเห็นสัญญาณของอาการทางประสาท เห็นจะมีแต่พวกที่อยู่ใกล้ชิดมนุษย์มาก จนเชื่อมต่อเข้ากับความคิดและความวิปริตของมนุษย์ ลองเฝ้าดูต้นไม้ใบหญ้าหรือสิงสารสัตว์สิ ให้มันสอนวิธีที่ยอมรับสิ่งที่เป็นไป ยอมศิโรราบกับปัจจุบัน ให้มันสอนเรื่องความบริบูรณ์ ความเป็นหนึ่งเดียว ความเป็นตัวเอง เป็นตัวจริง ให้มันสอนวิธีใช้ชีวิต วิธีตาย และวิธีที่จะไม่ทำให้การอยู่ การตายกลายเป็นปัญหา ผมใช้ชีวิตอยู่กับอาจารย์เซนหลายท่าน อาจารย์ของผมล้วนเป็นแมว แม้แต่เป็ดก็ยังเคยสอนบทเรียนสำคัญทางจิตวิญญาณให้กับผม แค่เฝ้าดูก็เหมือนได้ฝึกสมาธิ วิธีที่พวกมันลอยเหนือน้ำอย่างสงบ สบายใจกับตัวเอง รู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันตลอด สง่างามและสมบูรณ์ เท่าที่สิ่งมีชีวิตอันไร้ความคิดพึงเป็นได้ แต่บางครั้งเป็ดสองตัวก็เริ่มทะเลาะกัน บางทีดูไม่มีสาเหตุเท่าไหร่ หรือไม่ก็เป็นเพราะตัวหนึ่งเกิดหลงเข้ามาใน อาณาเขตของอีกตัว แต่พวกมันทะเลาะกันแค่ไม่กี่วินาทีก็แยกย้าย ต่างฝ่ายต่างแหวกว่ายไปคนละทาง กระพือปีกพรึบพรับสองสามที ก่อนจะว่ายน้ำต่ออย่างสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนที่ผมเฝ้าสังเกตมันครั้งแรก จู่ๆผมก็เข้าใจเองว่าที่มันกระพือปีก ก็เพื่อปลดปล่อยพลังงานส่วนเกิน ไม่ให้มันค้างค้างอยู่ในตัวจนกลายเป็นพลังลบ นี่เป็นปรัชญาธรรมชาติ มันช่างง่ายดายสำหรับพวกเป็ด เพราะพวกมันไม่มีความคิดที่คอยหล่อเลี้ยงอดีตให้คงอยู่โดยไม่จำเป็นและสร้างตัวตนขึ้นมา อารมณ์เชิงลบ ไม่ได้จะสื่อเรื่องสำคัญหรอกหรือ อย่างเช่นถ้าผมเกิดเศร้าหดหู่อยู่บ่อยๆ มันอาจกำลังส่งสัญญาณว่ามีบางอย่างผิดปกติกับชีวิตผม และบีบให้ผมหันกลับมามองสถานการณ์ชีวิต และเปลี่ยนแปลงมัน ผมจึงต้องคอยฟังว่าอารมณ์ลบจะบอกอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่ไม่สนใจ เพราะมันเป็นพลังลบ นั่นก็ถูก อารมณ์ลบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ อาจมีบางอย่างสื่อให้เรารู้ ไม่ต่างจากการเจ็บป่วย แต่ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือสิ่งแวดล้อม พวกมันเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงภายนอก เว้นแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากระดับจิตของคุณที่เปลี่ยนไป ซึ่งหมายถึงการมีสติรู้ตัวมากขึ้น เวลาที่คุณรู้ตัวทั่วพร้อมมากถึงระดับหนึ่ง คุณไม่ต้องให้พลังลบมาคอยบอกแล้วว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต แต่ตราบใดที่ยังมีพลังลบอยู่ใช้มันสิ ใช้มันเป็นสัญญาณเตือนให้คุณรู้มีสติรู้ตัวมากขึ้น แล้วจะหยุดไม่ให้เกิดพลังลบได้อย่างไร ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราจะกำจัดมันด้วยวิธีไหน อย่างที่ผมบอก คุณหยุดมันได้ด้วยการรู้ตัวทั่วพร้อม แต่อย่าเพิ่งท้อนะ ถึงจะมีแค่ไม่กี่คนบนโลกที่รู้ตัวทั่วพร้อมได้ตลอดเวลา แต่บางคนกำลังเข้าใกล้มัน ผมเชื่อว่าในไม่ช้าจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณสังเกตเห็นพลังลบก่อตัวขึ้นในตัวคุณ อย่ามองว่ามันเป็นความผิดพลาด แต่เป็นสัญญาณที่ช่วยเตือนคุณว่า ตื่นได้แล้ว ออกจากความคิดได้แล้ว มีสติอยู่กับปัจจุบัน มีนิยายเล่มหนึ่งของอันดัส ฮักลีย์ ชื่อว่าเกาะวงเล็บไอซ์แลนด์ ที่ถูกเขียนขึ้นหลายปีหลังจากที่เขาเริ่มสนใจคำสอนทางจิตวิญญาณมากๆ มันบอกเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เกิดเรือแตกต้องไปติดเกาะไกลโพ้นตัดขาดจากโลก บนเกาะนี้มีอารยธรรมของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร และสิ่งที่น่าแปลกคือประชากรของที่นี่ช่างแตกต่างจากผู้คนในส่วนอื่นของโลก พวกเขามีสติเป็นปกติ สิ่งแรกที่ชายผู้นี้สังเกตเห็นคือ ดูเหมือนนกแก้วสีสวยที่เกาะอยู่บนต้นไม้จะส่งเสียงเจ้ยแจ้วตลอดเวลาว่า ระวัง ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ระวัง ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ซึ่งต่อมาเราถึงรู้ว่า ชาวเกาะสอนคำพวกนี้ให้กับนกแก้ว พวกมันจะส่งเสียงย้ำเตือนพวกเขาให้อยู่กับปัจจุบันตลอด ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าพลังลบก่อตัวขึ้นในตัวคุณ ไม่ว่ามีสาเหตุจากปัจจัยภายนอก ความคิด หรือยังบอกไม่ได้ชัดเจนก็ตาม ให้มองว่ามันเป็นเสียงร้องเตือนว่า ระวัง ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ตื่นได้แล้ว แม้แต่ความรู้สึกหงุดหงิดเพียงน้อยนิดก็สำคัญ ต้องรับรู้และเฝ้าดูมัน มิฉะนั้นมันจะกลายเป็นปฏิกิริยาที่ค่อยๆพอกพูนขึ้น โดยที่เราไม่ทันสังเกต อย่างที่บอกไปแล้ว คุณอาจแค่ปล่อยวางมันทันทีที่ตระหนักว่าคุณไม่อยากให้มีสนามพลังแบบนี้ในตัวคุณ ที่ไม่ได้มีประโยชน์เลย ไม่แน่ใจ ให้แน่ใจว่าคุณได้ทิ้งมันไปหมดแล้วจริงๆ ถ้าทำไม่ได้ก็แค่ยอมรับมันอย่างที่เป็นและหันความสนใจมายังความรู้สึก ดังที่ผมอธิบายไปแล้ว อีกทางเลือกในการละวางปฏิกิริยาเชิงลบคือ จินตนาการว่าตัวเองโปร่งใสต่อสิ่งภายนอกที่มากระทบ ที่มาตกกระทบ ผมขอแนะนำให้คุณฝึกเรื่องเล็กๆก่อน หรือแม้แต่เรื่องขี้ประติ๋ว สมมติว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในบ้านเงียบๆ และจู่ๆก็มีเสียงสัญญาณการขโมยจากรถที่จอดอยู่ฝั่งตรงข้ามดังแทรกขึ้นมา ความหงุดหงิดเกิดขึ้นทันที หงุดหงิดเพื่ออะไรไม่มีเหตุผล แล้วใครสร้างความรู้สึกนั้นขึ้นมา คุณเปล่าสร้าง ความคิดต่างหาก มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติโดยไม่รู้ตัว และทำไมความคิดถึงต้องสร้างขึ้นมา เพราะมันยึดถือความเชื่อโดยไม่รู้ตัวว่าการต่อต้านวงเล็บซึ่งคุณรู้สึกถึงมันว่าเป็นพลังลบ หรือเป็นความทุกข์รูปแบบหนึ่ง จะสลายเงื่อนไขที่ไม่พึงปรารถนาได้ แน่นอนว่านี่คือการหลงผิด แรงต้านที่มันสร้าง ในที่นี้คือความหงุดหงิดหรือโกรธ กลับยิ่งกวนใจกว่าสาเหตุแรกที่มันพยายามสลายเสียอีก ทั้งหมดนี้สามารถเปลี่ยนเป็นการฝึกจิตได้ ให้รู้สึกว่าตัวเองโปร่งใส โดยปราศจากรูปกาย ปล่อยให้เสียงหรือสิ่งใดก็ตามที่เป็นเหตุให้เกิดปฏิกิริยาเชิงลบ ทะลุผ่านคุณไปโดยไม่มีกำแพง ภายในให้ชนอีกแล้ว อย่างที่ผมบอก ฝึกกับเรื่องเล็กก่อน เช่น เสียงสัญญาณการขโมย รถ เสียงหมาเห่า เสียงเด็กร้อง หรือรถติด แทนที่จะตั้งกำแพง ต้านภายใน ที่มีแต่จะถูกสิ่งต่างๆ ที่ไม่ควรเกิดขึ้น พุ่งชนอยู่เป็นประจำ และทำให้เป็นทุกข์ ปล่อยให้พวกมันทะลุผ่านตัวคุณไปเลย บางคนจะพูดจาหยาบคายกับคุณ หรือตั้งใจทำร้าย แทนที่จะปล่อยให้เกิดการตอบตอบโต้ โดยไม่รู้ตัวและก่อให้เกิดพลังลบ เช่น โจมตี ปกป้อง หรือถอย คุณปล่อยให้มันผ่านทะลุคุณไปเลย ไม่มีการตอบโต้ราวกับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นให้ทำร้ายอีกแล้ว นี่คือการอโหสิ คือการให้อภัย โดยวิธีนี้ไม่มีใครทำร้ายคุณได้ คุณอาจบอกเขาคนนั้นว่าพฤติกรรมที่ทำนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ถ้านั่นเป็นสิ่งที่คุณเลือกจะทำ แต่เขาไม่มีอำนาจที่จะควบคุมภาวะภายในตัวคุณอีกแล้ว อำนาจอยู่ในมือคุณ ไม่ใช่ในมือคนอื่น และไม่ถูกความคิดครอบงำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสียงสัญญาณการขโมย รถ คนหยาบช้า น้ำท่วม แผ่นดินไหว หรือของหาย กลไกการต่อต้านล้วนเหมือนกันหมด ฉันทั้งฝึกสมาธิ เข้าร่วมสัมมนาฝึกจิต อ่านหนังสือด้านจิตวิญญาณเต็มไปหมด ฉันพยายามไม่ต่อต้าน แต่ถ้าถามว่าฉันพบความสงบที่ยั่งยืนอยู่ภายในจริงไหม ฉันคงตอบตรงไปตรงมาว่าไม่ ทำไมฉันถึงไม่พบมันล่ะ และจะทำยังไงดี คุณยังคงแสวงหาจากภายนอก และไม่สามารถเลิกเสาะหาได้ บางที การฝึกคราวหน้าคงจะให้คำตอบหรือให้เทคนิคใหม่กับคุณได้ ในกรณีของคุณผมคงบอกได้แค่ อย่ามองหาความสงบ อย่าส่อหาสภาวะอื่นใดที่ไม่ใช่การอยู่กับปัจจุบัน มิฉะนั้นคุณจะสร้างความขัดแย้งภายใน และต่อต้านโดยไม่รู้ตัว ยกโทษให้ตัวเองที่สงบไม่ได้ จังหวะที่คุณยอมรับโดยสิ้นเชิง ว่าในตัวคุณรู้สึกไม่สงบ ความไม่สงบจะถูกแปลเป็นความสงบ สิ่งใดก็ตามที่คุณยอมรับมันอย่างเต็มที่จะพาคุณไปถึงที่นั่น พาคุณไปหาความสงบ นี่คือความมหัศจรรย์ของการซีโรราบ คุณอาจเคยได้ยินวลีที่ว่าหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้เขาด้วย อ่า ที่บรมครูผู้รู้แจ้งเคยกล่าวไว้เมื่อ สองพัน ปีก่อน พระเยซูพยายามสื่อด้วยสัญลักษณ์ให้เห็นในของการไม่ต่อต้านและไม่ตอบโต้ในคำสอนนี้เช่นเดียวกับในคำสอนอื่น พระเยซูสนใจแต่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณเท่านั้น ไม่ใช่วิถีชีวิตภายนอกนั่น คุณเคยได้ยินเรื่องของท่านบันซันหรือเปล่า ก่อนจะกลายเป็นอาจารย์เซนผู้ยิ่งใหญ่ ท่านเสียเวลาตามหาการรู้แจ้งอยู่นานหลายปี ทว่ามันมีแต่จะวิ่งหนีแล้ววันหนึ่งระหว่างเดินอยู่ในตลาด ท่านบังเอิญได้ยินคนขายเนื้อกับลูกค้าคุยกัน เอาเนื้อชิ้นดีที่สุดมาให้ข้า ลูกค้าบอก คนขายเนื้อตอบกลับว่า เนื้อทุกชิ้นที่มีล้วนดีที่สุดแล้ว ไม่มีสักชิ้นที่นี่ที่ไม่ดีที่สุด เท่านั้นเองท่านบังซันพลันรู้แจ้ง ผมรู้ว่าคุณกำลังรอคำอธิบาย เวลาที่คุณยอมรับสิ่งที่เป็น เนื้อทุกชิ้นหรือทุกขณะคือสิ่งที่ดีที่สุด และนั่นคือการตื่นรู้ อืม ธรรมชาติของความกรุณา อ่า ตอนต่อไปนะคะ อ่า อ่า ธรรมชาติของความกรุณา เมื่อมองไปไกลกว่าขั้วตรงข้าม มีความคิดสร้างขึ้น คุณเป็นดุจทะเลสาบลึกสถานการณ์ภายนอก และสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นตรงนั้นเป็นเพียงผิวน้ำในทะเลสาบ บางทีก็นิ่งสงบ บางครั้งก็กระโชกแรง เปลี่ยนไปตามวัฏจักรและฤดูกาล อย่างไรก็ตาม ลึกลงไปแล้วทะเลสาบยังคงนิ่งไม่สั่นคลอน คุณเป็นทั้งทะเลสาบไม่ใช่แค่ผิวน้ำ คุณเชื่อมโยงกับมิติลึกในตัวคุณที่ยังคงนิ่งสนิท คุณไม่ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงด้วยการยึดติดทางความคิด กับสถานการณ์ใดทั้งสิ้น ความสงบภายในไม่ต้องอาศัยมัน คุณอยู่กับจิตเดิมแท้ที่ไร้กาลและนิรันดร์และไม่มีวันเปลี่ยน คุณไม่ต้องพึ่งการเติมเต็มหรือความสุขจากโลกภายนอก ที่รูปแบบผันผวนปรวนแปรตลอดเวลา คุณสนุกกับมัน เล่นกับมัน สร้างรูปแบบใหม่ ชื่นชมความงามของมัน แต่ไม่มีความจำเป็นต้องยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใด เมื่อไม่ยึดมั่นได้ขนาดนี้มันไม่ได้หมายความว่าคุณตีตัวออกห่างจากเพื่อนมนุษย์ด้วยงั้นหรือ ตรงข้ามเลย ตราบใดที่คุณไม่ระลึกรู้ถึงจิตเดิมแท้ คุณจะไม่พบความจริงแท้ในตัวเอง คุณย่อมไม่เห็นมันในตัวผู้อื่น มันจะวิ่งหนีคุณ ใจคุณมักคิดว่าชอบหรือไม่ชอบรูปลักษณ์ของพวกเขา บางทีไม่ใช่แค่รูปกาย แต่เป็นความคิดด้วย ความสัมพันธ์ที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการระลึกรู้ถึงจิตเดิมแท้ คุณมองคนอื่นจากจิตเดิมแท้ มองว่ารูปกายและความคิดของพวกเขาเป็นเพียงภาพ ซึ่งเบื้องหลังภาพนั้นคุณสัมผัสได้ถึงความจริงแท้ในตัวพวกเขา เหมือนที่คุณสัมผัสได้ในตัวคุณเอง ฉะนั้นเมื่อใครกำลังทุกข์หรือแสดงพฤติกรรมขาดสติ คุณยังคงมีสติและเชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้ คุณสามารถมองไปไกลกว่ารูปลักษณ์ สัมผัสได้ถึงจิตบริสุทธิ์ของพวกเขาที่แผ่รัศมีเจิดจ้าผ่านจิตเดิมแท้ของคุณ ในระดับนี้ความทุกข์เป็นเพียงมายา ที่ทุกข์เพราะยึดโยงกับรูปลักษณ์ บางครั้งปาฏิหาริย์ในการเยียวยาก็เกิดจากการตระหนักรู้เรื่องนี้ ด้วยการปลุกจิตเดิมแท้ สติสำนึกรู้ในตัวผู้อื่น ถ้าพวกเขาพร้อม นี่ใช่ความกรุณาหรือเปล่า ใช่ ความกรุณาคือการระลึกรู้ถึงสายใยลึกๆ ที่ผูกพันคุณกับทุกสรรพสิ่ง แต่ความกรุณามีสองด้าน และผูกพันกันสองแบบ ด้านหนึ่งคือเพราะคุณยังอยู่ที่นี่ ในร่างกายนี้ คุณกับคนอื่นและสิ่งมีชีวิตอื่น จึงเปราะบางและมีร่างกายที่ต้องตายจากไปเหมือนกัน คราวหน้าหากจะพูดว่า ฉันไม่มีอะไรเหมือนคนนี้เลย จำไว้ว่าคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนเขาคนนั้นมาก อีกไม่กี่ปีจากนี้ไป จะอีกสองปีหรือเจ็ดปีก็ไม่ต่างกัน ทั้งคุณและเขาจะกลายเป็นศพเน่าเปื่อย เป็นเถ้ากระดูก ก่อนจะสลายไปไม่หลงเหลือสิ่งใด นี่เป็นการตระหนักรู้ความจริงที่ทำให้คุณแทบไม่เหลือที่ว่าง ให้กับความจองหองหรือหยิ่งผยองอีก แบบนี้เรียกว่าคิดลบไหม ไม่เลย มันคือความจริง ทำไมต้องทำเป็นไม่อยากรับรู้ด้วยล่ะ ในแง่นี้มันทำให้คุณกับทุกสรรพสิ่งเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง หนึ่งในการฝึกจิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพ่งพิจารณาความไม่เที่ยงของสังขาร รวมถึงตัว รวมถึงของตัวคุณเองด้วย นี่เรียกว่าตายก่อนตาย เพ่งจิตเข้าไปลึกๆ ร่างกายของคุณค่อยๆดับสลายไปจนไม่หลงเหลือสิ่งใด จนรูปกายในความคิดหรือความคิดเองก็ตายไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าว่าคุณยังคงอยู่ตรงนั้น ความจริงแท้ในตัวคุณยังคงอยู่ ตัวตนที่ตื่นรู้และเจิดจ้า สิ่งใดที่จริงแท้ไม่มีวันดับสูญ สิ่งที่ดับไปมีเพียงชื่อ รูปลักษณ์ และมายาสมมุติ การตระหนักรู้ถึงมิติที่เป็นอมตะถึงธรรมชาติที่แท้ในตัวคุณ เป็นอีกด้านของความกรุณา ในระดับของความรู้สึกลึกๆ คุณไม่เพียงตระหนักรู้ถึง ถึงชีวิตอันเป็นนิรันดร์ในตัวเอง ซึ่งทำให้คุณตระหนักรู้ถึงความเป็นนิรันดร์ของทุกสรรพสิ่ง ในระดับรูป คุณกับคนอื่นล้วนต้องตายและพบเจอกับความไม่แน่นอนของชีวิต ในระดับของจิตเดิมแท้ พวกคุณมีชีวิตที่เจิดจ้าและเป็นนิรันดร์ นี่คือสองด้านของความกรุณา ความรู้สึกเศร้ากับความเบิกบานที่ดูเหมือนตรงข้ามกัน กลับรวมเป็นหนึ่งเดียวในความกรุณาที่แปลความ แปลเป็นความสงบภายใน นี่คือสันติสุขแห่งพระเจ้า มันเป็นความรู้สึกที่ประเสริฐสุดอย่างหนึ่งเท่าที่มนุษย์จะสัมผัสได้ มันมีอานุภาพมากในการเปลี่ยนแปลงและเยียวยา แต่ความกรุณาที่แท้จริงอย่างที่ผมเพิ่งอธิบายไป มันช่างหาได้ยากยิ่ง การจะเห็นใจในความทุกข์เข็ญของผู้อื่น คุณต้องมีจิตสำนึกที่สูงมาก แต่นั่นยังแสดงให้เห็นเพียงด้านเดียวของความกรุณา มันยังไม่ครบถ้วน ความกรุณาที่แท้จริงไม่ใช่แค่เข้าอก เข้าใจหัวใจ หรือเห็นอกเห็นใจ มันยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าความเศร้าจะรวมเข้ากับความเบิกบาน เห็นไหม ความเบิกบานของผู้ตื่นรู้ที่อยู่เหนือรูปลักษณ์ ความเบิกบานของชีวิตที่ไม่มีวันดับสูญ ไว้พรุ่งนี้มาต่อนะคะ สู่ระเบียบใหม่ของความจริง โอ้ อ่า นะคะ พรุ่งนี้นะคะ ไว้มาต่อนะคะ แล้วก็ใกล้บทที่สิบแล้ว ว้าว วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ